กราบสวัสดีคุณด้วยนะครับก็วันนี้อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Warrior นั่นเองนะครับผมก็ในวันนี้ผมจะมาสอนในการเก็บเวลตัวละครของตัวละครเรานั่นเองนะครับผมรวมถึงเวลตัวละครของ Adventure Rank ของเราด้วยนะครับก็ก่อนอื่นมาดูเวลตัวละคร unit ของเราก่อนนะครับ ในการที่จะเก็บเวลตัวละคร unit เราได้นะครับเนี่ยก็แนะนำเลยนะ มีอยู่ประมาณสองสามด่านที่แนะนำครับผมด่านนี้คือด่านแรกนะครับที่ผมแนะนำมากๆครับคือด่านของอากาศานั่นเองครับผมและของ Demon Slayer นั่นเองครับผมเป็นด่านที่มีโอกาสที่จะได้ตัวอาคาสะ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่มันเป็นโอกาสที่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าในการสุ่มตัวละครค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับผม แล้วก็ลงไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็ลงง่ายมากครับผมบอกเลยด่านนี้คือดีมากครับแล้วลงใช้เวลาลงไม่นานครับผมบอกเลยแล้วก็ด่านที่สองผมแนะนำผมคือด่านของโอโรจิมารุนั่นเองครับผมหรือด่านของโคโนฮะนะครับผมเป็นด่านที่ผมแนะนำมากคือมีโอกาสได้ตัวโอโรจิมารุคาบุโตะเพื่อไปอัปเกรดตัวซาสึเกะแล้วมีโอกาสได้ relic นะครับในการที่จะเอาไปใส่ให้ตัวละครของเราแล้ว relic ก็คือข้างในนะครับผมเห็นปะ relic ก็คือของที่เอาไว้สวมใส่นั่นแหละครับ แล้วก็ต่อไปครับที่ผมแนะนำเลยนะครับคือรองสุดท้ายผมหรือด่าน Ground Gamma Training นั่นเองผมด่านเวลสามสี่ผมเห็นปะเป็นด่านที่รองสุดท้ายของณปัจจุบันนี้นะครับผมก็เป็นด่านที่เอ่อ มีโอกาสได้ตัวไม่ไม่ไม่เยอะครับผมสิ่งที่ผมจะบอกเลยคือ ด่านนี้ครับผมฟาร์มเวลตัวละครได้เยอะมากเวลของ unit ตัวละครเรานะครับได้เยอะมากครับผมผมบอกเลย แนะนำมาครับแต่ว่า ถ้าใครอยากจะอยากจะฟาร์มเวลเยอะก็ผมแนะนำปรับเป็น Overkill นะผมเป็นด่านเอ่อยากสุดนะผมเป็นโหมดยากสุดเห็นไหมครับ โหมดสีม่วงนั่นเองครับผมต่อไปครับมาดูวิธีการฟาร์มเวลตัวละครหรือว่า Adventure Rank ของเรานั่นเองนะครับผมในการที่จะฟาร์มเวลตัวละครหรือว่าเวลของเอ่อ Adventure Rank นะครับผมผมแนะนำที่สุดเลยคือ Dis Abyss ผมคือเป็นที่สุดแล้วครับผมในการฟาร์มเวลตัวละครของเราเห็นไหมครับใน ด้านล่างของเลือดผมมันจะมีเป็นเวลตัวละครของเราอยู่ครับผมแนะนำเลยครับคือเล่น Abyss ผมได้เวลเยอะมากครับเขาไปเล่นเลยครับเป็นเป็นเหมือน infinite นั่นแหละครับเป็นเหมือนเป็นแบบไม่จำกัดนะผมเล่นได้เรื่อยๆไหมครับมีชั้นห้าชั้นสิบชั้นสิบห้าแล้วประเด็นคือมีโอกาสได้ relic แล้วก็โอกาสได้เพชรแล้วก็ได้เงินได้ครับซึ่งเยอะมากครับ นี่ครับผมของเรามาแต่ละชั้นก็ตั้งแต่ wave ร้อยยี่สิบขึ้นมาก็จะได้ของหกดาวเรื่อยๆครับผมแล้วก็ได้ไปยี่สิบห้าเพชรครับก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย